หลังจากที่เราเปิดทำงานมานะครับ หลังจากช่วงปิดเทศกาลปีใหม่เนี่ยเขาก็ย้ำว่าก่อนทำงาน อย่างไรซะก็ต้องมีการหมั่นตรวจ ATK นะครับ ก่อนจะไปทำงานเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในตอนนี้นะครับทางด้านของนายแพทย์เฉวตฉัตรนะครับ นามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรค และภัยสุขภาพภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็บอกว่าได้มีการจัดมาตรการรองรับการเดินทางหลังเทศกาลปีใหม่ เพื่อความเสี่ยงการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 ขอความร่วมมือหน่วยงานภาคเอกชนครับ work from home ให้ได้มากที่สุด เช่นเดียวกับภาครัฐนะครับ ขณะที่ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวขอตรวจ ATK และสังเกตอาการนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือด้านสาธารณสุข ประเมินการเพิ่มเตียงไว้ประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 และก็สามารถขยายเพิ่มได้อีกร้อยละ 80 หรือเพิ่มตามสถานการณ์ครับ พร้อมๆกับการเตรียมระบบการรักษาตัวที่บ้านและศูนย์ชุมชนสำหรับผู้ป่วยที่อาการไม่มาก โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนะครับ ซึ่งหลังจากนี้จะต้องติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้ออย่างใกล้ชิด ในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนนี้เป็นต้นไปครับ
ทางด้านของท่านอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้ย้ำนะคะให้ติดตามสถานการณ์ การดำเนินการจัดการในพื้นที่ต่างๆ ตามมาตรการโควิด-19 Free Setting ว่าต้องดำเนินการแบบรอบด้านนะคะสถานบันเทิง ร้านอาหารต้องมีการระบายอากาศที่ดี โดยประสานงานกับคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดให้ดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ค่ะยังเตรียมข้อมูลการประเมินสถานการณ์ภาพรวมของการแพร่ระบาดโควิด-19 ต่อศบคนะคะในการเลื่อนมาตรการต่างๆในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
ครับผมคือศบคเนี่ยเขาประกาศมาอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวในช่วง2สัปดาห์แรกเนี่ยเขาจะประเมินก่อนว่าคนติดเชื้อเพิ่มมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับในช่วง2สัปดาห์หลังนะครับเขาจะดูในเรื่องของอาการว่าเป็นหนักมากขนาดไหนอัตราการเสียชีวิตมากขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นจะมีการปรับมาตรการต่างๆเดี๋ยวขอประมาณ4สัปดาห์นี้ประเมินสถานการณ์ก่อนแต่ถ้าปรากฏว่าใน4สัปดาห์นี้สถานการณ์กลับมารุนแรงเร็วกว่าที่คาดการไว้ก็อาจจะมีการปรับมาตรการต่างๆเร็วกว่ากำหนดนะครับอันนี้เดี๋ยวยังไงต้องรอทางศบคแถลงข่าวก็ประกาศกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อือฮึ ใช่นะคะแล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆในปีนี้นะคะงานวันเด็กแห่งชาติในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเขางดการจัดงานนะคะในภูมิภาคสามารถจัดได้แต่จังหวัดนั้นต้องมั่นใจถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19
ครับ
แบบจริงจังนะคะจังหวัดไหนไม่ชัวร์ไม่แน่ใจให้เลื่อนการจัดงานไปก่อนค่ะ
ถูกต้องครับผม